สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะกับวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2551 ค่ะ ในช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์มานี้นะคะ ก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้น เรียกได้ว่าทุกภาคของประเทศเลยทีเดียว แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังนี้ เรามีพายุเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือพายุไซโคลนนากิสค่ะ ซึ่งผลพวงจากพายุลูกนี้นะคะ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเกือบ 300 ชีวิตที่ไปเที่ยวอยู่ที่เกาะสุรินทร์นะคะ ต้องติดเกาะค่ะ แล้วก็ติดเกาะมาแล้วกันถึง 2 คืนจนล่าสุดนี้ กองทัพเรือต้องส่งเรือหลวงไปรับขึ้นฝั่งกันอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ความสูงของคลื่นในทะเลอันดามันกว่า 3 เมตร จากอิทธิพลของพายุไซโคลนนากิสทำให้เรือของนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชมปะการังและฝูงปลาวาฬที่หมู่เกาะสุรินทร์จำนวน 270 คน เป็นคนไทย 260 คน และเป็นต่างชาติ 10 คน ไม่สามารถกลับเข้าฝั่งได้ค่ะ และต้องติดอยู่ที่เกาะสุรินทร์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าหน้าที่อุทยานหมู่เกาะสุรินทร์ได้ประสานกองเรือภาค 3 กองเรือยุทธการนำเรือหลวงทยานชนไปรับนักท่องเที่ยวกลับถึงท่าเรือคุระบุรี จังหวัดพังงาแล้วเมื่อเย็นที่ผ่านมา และนักท่องเที่ยวทุกคนปลอดภัยดี